ถ้าเกิดแพรไม่ออกมาแพรเชื่อเลยว่าทุกคนก็จะไปรุมว่าทำไมกามินยังไม่ไว้ใจชาลีอีก คุณชาลีทำตัวชัดเจนขนาดนี้แล้ว
อืม
คุณยังออกมาพูดอีกว่า คุณยังไม่ไว้ใจเขายังไม่เชื่อใจว่าเขารักคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแพรเชื่อมั่นว่าคุณชาลีและคุณกามินจริงใจต่อกันและกัน แล้วทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แต่ว่าปัญหาเล็ก ๆ เท่านี้ค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าแฟนคลับที่เขาปั่นนะคะแพรเชื่อว่าเรื่องเนี้ยคือมันต้องใช้เวลากันมากอยู่แล้ว ปัญหาของเรื่องใจมันไม่มีใครบังคับกันได้ ดังนั้นการใช้คำพูดของคำหนึ่งเวลาแปลอีกภาษาหนึ่งหรือว่าเวลาสื่อสารกันนะคะแพรก็เลยพยายามจะใช้คำพูดที่มันค่อนข้างจะ positive แล้วก็ลดความรุนแรงลงมา แต่แพรไม่เคยโกหก ไม่เคยแปลใส่ไข่ แล้วก็ไม่เคยแปลในสิ่งที่คุณกามินไม่เคยพูด
อ่า
แพรออกมาเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ แต่ว่ามีคนมาด่าแพรว่าแพรแปลใส่ไข่ แพรแปลหวังของขวัญ
อืม
แพรแปลหวังกำไลแท่งไฟ เมื่อเช้าแพรก็เลยออกมาเคลียร์เรื่องนี้ค่ะว่าแพรไม่เคยหวังอะไรเลย
อืม
แพรก็เลยค่อนข้างจะโมโหเล็กน้อย แพรก็เลยมีการพูดไปถึงว่า ตอนอยู่ที่เกาหลี แพรเคยช่วยหลังบ้านเรื่องอะไรบ้าง
อืม
จดหมายที่คุณกามินเขียนถึงแฟนคลับเป็นภาษาเกาหลีตอนที่เขาโดนดราม่าแพรก็แปลให้เขาหลังบ้าน แพรไม่ได้แปลออกมาไลฟ์แพรไม่ได้แปลขอของขวัญ
อืม
แพรแปลให้เขาทาง
อืม
Kakao Message ให้เขาหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพรก็แค่เข้ามาพูดอ้างอิงถึงในเรื่องที่แพรเคยช่วย แต่ว่าแพรไม่เคยออกมาบอกแฟนคลับ เพราะว่าแพรช่วยแบบไม่ได้หวังผลอะไร ช่วยในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งที่แพรตามคุณแน็กชาลี แล้วตามคุณกามินมาตั้งแต่แรก ๆ ในช่วงแรก ๆ เลยก่อนที่มันจะเป็นกระแสเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วมีคนขอให้แพรเข้าไปช่วยพูดในเวลาที่แบบคนสองประเทศเขาไม่เข้าใจกันแพรแค่เข้ามาพูดในเรื่องนั้น แต่แพรไม่เคยอ้างอิงว่าทีมงานคุณแน็กชาลีทำงานไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าไม่มีแพรเขาจะมาไทยไม่ได้ แพรสามารถพูดได้เลยค่ะว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3มาแพรทำอะไรบ้างแต่แค่แพรบอกว่าสมมุติเวลาแพรทำงานกับอัครเดชอยู่แล้วคุณกามินแบบมีเรื่องเร่งด่วน
อืม
บอกว่าเอกสารอันเนี้ยไม่รู้ว่าต้องกรอกตรงไหนแพรก็แค่มานั่งดูให้ดูว่า
อืม
ข้อ1คือเอกสารอะไรต้องกรอกช่องไหน ข้อ2เอกสารอะไรกรอกช่องไหน แค่นี้แต่ว่าแฟนคลับก็เอาไปแปลว่าแพรไปนั่งแปลเอกสารเป็นหน้าหน้า
อืม
คุณชาลีก็เข้าใจผิดอีกว่าเอ้าทำไมแพรมาทวงบุญคุณในสิ่งที่แพรไม่ได้ทำแพรรู้อยู่แล้วว่าคือแพรจะอธิบาย สถานการณ์ตอนนั้นนะคะพี่ปูกับทางผู้ใหญ่ทางไทยอ่ะเขาเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วเรียบร้อยทางสถานทูตที่ไทยอะค่ะ
อืม อืม
แต่สถานทูตไทยในเกาหลีฝั่งนั้นเขาไม่ได้รับเรื่องอะไรเลย แพรเคยนั่งแท็กซี่ไปกับคุณกามินที่สถานทูตรอบหนึ่งรอบนั้นปัญหาก็ยังเคลียร์เพราะว่าเขาไม่รับเรื่องของเราเลย มีอีกวันหนึ่งเราก็เลยไปที่ร้านเกมที่ร้านคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะคะเพื่อที่จะไป เพื่อที่จะไป สมัครเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนั้นก็ไม่สำเร็จอีกเพราะว่า เอกสารมันมีปัญหาเรื่องเอกสารไม่ครบเรื่องนึง
มีเอกสาร
อะไรหลายๆอย่างค่ะ
เรื่องที่
แพรก็ช่วยอีกรอบนึงแพรโทรหาสถานทูตทุกวันเลยว่าอาขาดเรื่องอะไรอีกสถานทูตไทยที่เกาหลีเขาก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แพรไม่เคยพูดว่าทีมงานคุณแน็กชาลีทำงานไม่ดีแพรไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยแต่ว่ามันไปกระทบ อาจจะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงของแพรในช่วงตอนเช้าทำให้แฟนคลับหลายๆท่านเข้าใจผิดอันนี้แพรต้องขอโทษพี่แน็กชาลีแล้วก็ขอโทษทีมงานทุกๆท่านที่มันมีเรื่องกระทบแบบนั้นเกิดขึ้นแพรอยากจะย้ำอีกรอบนึงว่าที่แพรพูดเมื่อเช้าอ่ะแพรไม่ได้มีเจตนาจะทำให้มันกระทบงานคุณชาลีกระทบล่ามคุณชาลีกระทบพี่ปูหรือกระทบทีมงานทุกๆคนแต่จุดประสงค์ที่แพรมาพูดเมื่อเช้าอ่ะแพรมาพูดฝากถึงคนที่มาด่าแพรเรื่องแพรแปลหวังของขวัญเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือแยกเป็นประเด็นนะก็คือว่ามันแต่ว่าคือผมเข้าใจแล้วผมก็ชอบการคุยกันอย่างเงี้ยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆนะว่าจากที่พี่ดู
ค่ะ ค่ะ
ที่แพรออกมาพูดนะมันมีผลกระทบด้วยจริงๆจากตัวที่แพรพูดบ้างนะพี่เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบ ไม่รู้ว่ามันรวมอารมณ์อะไรเข้ามาบ้างนะเลยทำให้แบบตัวเราระเบิดมันออกมาจนมันแบบบางคำพูดเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามัน เราตัวพี่ไม่ใช่คนที่ดูอะไรแล้วไม่เคลียร์นะครับพี่ดูย้อนแล้วพี่ต้องเอาข้อมูลมาก่อนเยอะแยะมากมายในบางเรื่องเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีคำพูดของคุณแพรบางคำพูดที่แบบว่าอาจทำให้คนก็เข้าใจผิดในได้ด้วยระดับหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีถ้าสมมุติเราคุยกันตรงนี้ก็สมมติว่าถ้าตอนเนี้ยถึงเวลาที่ตัวเราได้มาช่วยกันจริงเนี่ย
ค่ะ
ผมจะลองถามเผื่อให้ดูผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ผมชอบนะคือแพรผมเข้าใจหมดเลยเพราะแพรไม่ได้พูดว่าล่ามของผมก็แปลผิดหรืออะไรนึกออกใช่ไหมการแปลความหมายเนี่ยของไม่ว่าในทุกภาษาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยสามารถแปลให้ มันตรงจนน่ากลัวก็ได้หรือว่าแปลเพื่อให้มัน safe เพราะบางทีเราก็อาจจะอยาก
ค่ะ
save ความรู้สึกพี่ save ความรู้สึกกามิน
ค่ะ
save ความรู้สึกคนดูมันเลยการแปลภาษาเนี่ยมันเลยออกมาได้หลากหลายหลากหลายแบบหลากหลายขั้นหลากหลายชั้นนะพี่ก็เข้าใจว่ามันอะไรมันเกิดขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเรามาช่วยกันแล้วเราคุยกันเคลียร์ก็บอกก่อนหนึ่งว่า เหมือนหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเพราะว่าคนที่รักแพรมากเนี่ยอาจจะตอนนี้ยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจจนขั้นมาบอกว่าล่ามของพี่เนี่ยคือ แปลผิดหมดแปลอะไรแย่ เราก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะแพรลองบอกว่าล่ามพี่เนี่ยมีแปลคำอะไรผิดไหมพี่ก็อยากรู้ตรงๆเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นแพรจะไล่ไทม์ไลน์ให้นะคะ
อืม
ทัวร์ไปลงล่ามพี่จียอนล่ามของพี่ชาลีก็คือตั้งแต่เมื่อวานที่แพรออกมาไลฟ์แล้วแพรลืมตาตอนเช้ามาแล้วมีคนมาบอกว่าอ้าวทัวร์ไปลงล่ามทำไมทุกคนไปโทษล่ามล่ามแปลผิดอย่างงู้นอย่างนี้หลังจากเหตุการณ์เมื่อวานเกิดขึ้นนี่คือสาเหตุที่แพรมาไลฟ์ตอนเช้าค่ะเพราะว่าจุดประสงค์ที่จะออกมาไลฟ์คือแพรพูดแล้วตั้งแต่เมื่อวานว่า
อืม อืม
ล่ามไม่ได้แปลผิด ล่ามแปลถูกต้องแล้ว100%แพรพูดตั้งแต่ไลฟ์เมื่อวานจนกระทั่งแพรออกมาย้ำอีกรอบหนึ่งเมื่อเช้าว่า แพรไม่เคยพูดว่าล่ามแปลผิด แพรสามารถเอาหลักฐานมาได้ครบไลฟ์เมื่อวานที่อัดอยู่ก็มีคำพูดนี้ค่ะว่าล่ามไม่ได้แปลผิด แต่สิ่งที่แพรทำคือ แพรเอาข้อความที่คุณกามินจะสื่อแล้วที่ล่ามอ่ะพูดออกมา แพรเอามาข้อความนี้ว่าคนไทยอ่ะเข้าใจแบบนี้
อืม
มันอาจจะเป็นคำพูดอ่ะมันจะมีคำพูดที่ว่าอ่ะคุณกามินยังไม่ไว้ใจคุณชาลี แพรก็เลยเอามาขยายความว่าในอีกหลาย ๆ ประโยคว่า คำนี้แต่เขาพูดได้ขยายความอีกเรื่องนึงว่าการที่เขาจะศึกษาดูหาใจกับใครสักคน เขามองถึงขั้นแบบว่าเอาคนนี้สามารถเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเขาได้หรือเปล่าเขาพูดอีกยาวมากๆเลยค่ะ แพรก็เลยเอามาอธิบายขยายความตรงนั้นเท่านั้นเอง แต่แพรไม่เคยบอกว่าล่ามแปลผิด
อืม
และแพรบอกว่าแพรเอาสิ่งนั้นมาขยายความ เพราะว่าถ้าเกิดแพรไม่ทำแบบนี้เมื่อวานนะคะ พี่แน็กชาลีเคยมีประสบการณ์แบบนี้หลาย ๆ รอบแล้วที่คำพูดออกมาในบทสัมภาษณ์ต่าง ๆ หรืออะไรก็ตามแล้วออกมาเป็นในทำนองนี้
อืม
คนก็มาถล่ม DM แพรว่า พี่แพรออกมาขยายความเรื่องนี้ให้หน่อยสิมันเป็นยังไงตอนนี้คนไปดราม่าถล่มคุณกามินหมดแล้วว่า เอ้า ขนาดนี้ยังไม่ยอมเชื่อใจอีกหรอ ขนาดนี้ทำไมยังไม่รักกันอีก ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่บังคับไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แพรก็เลยออกมาเปิดไลฟ์แล้วก็มาเคลียร์ว่าทุกๆ ครั้งที่จะมีคนไปตามแพรว่า คนเกาหลีในมุมมองนี้เขาคิดยังไง ในประโยคแบบนี้ที่เขาพูดออกมา คนเกาหลีเขาคิดยังไง คนไทยเขาคิดยังไง แต่แพรไม่เคยพูดเลยแม้แต่รอบเดียวว่าล่ามแปลผิด ล่ามแปลไม่ดีแต่สถานการณ์ที่ล่ามอยู่
อืม อืม
ในรายการนะคะ เวลามันน้อยมากๆ เขามีเวลาพูดในสิ่งที่เจ้าตัวพูดแค่นั้น เขาไม่ได้มีเวลาเหมือนแพรที่แพรมานั่งสบายๆพูดในบ้าน
อืมอืม
แล้วแพรจะบอกพี่หนุ่มกรรชัย แต่ว่าคำนี้นะ พี่หนุ่มอาจจะคิดแบบนี้ แต่ความจริงในมุมมองของคนเกาหลีวัฒนธรรมเกาหลีมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่คนไทยอาจจะมองว่าอย่างนี้อย่างนี้ เราไม่ได้มีเวลาพูดเรื่องนั้นในรายการไงคะ
อืม
หน้าที่ของล่ามเขาถ้าเกิดว่าตัวแพรไปนั่งอยู่ในรายการ แพรก็คงพูดได้กระชับ แล้วก็เท่านั้นเหมือนกันนะคะพี่แน็กชาลี แพรย้ำเรื่องนี้ย้ำแล้วย้ำอีกหลายรอบตั้งแต่เมื่อวาน
อืมอืม
ตั้งแต่งานที่สยามแล้วอะค่ะ อันนี้แพรอยากจะบอกแฟนคลับทุกๆ คนที่เพิ่งเข้ามาอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะว่า
อืม
อย่าไปโทษล่าม เพราะว่าล่ามเขาไม่ได้แปลผิดเขาแปลตรงถูกต้อง100%แล้วแพรพูดเรื่องนี้หลายรอบมาก ๆแล้ว ห้ามมันไม่มีใครผิดนะคะ พี่แน็กไม่ผิด คุณกามินไม่ผิด
อืม
แพรไม่ผิด คุณล่ามไม่เคยผิด พี่ปูไม่เคยผิด
อืม
ทีมงานของพี่แน็กไม่เคยมีใครผิดเลยอะค่ะ ใช่
ครับผมก็เข้าใจเพราะว่าต้องย้ำอีกทีนะครับว่าพี่ก็ไม่ได้บอกว่าตัวแพรบอกว่าทางล่ามของผม พูดผิดหรือแปลผิดอะไรแค่ว่าตัวพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่า สิ่งที่ตัวพี่อาจต้องแฟร์ด้วยก็คือว่า ถ้าฝั่ง FC พี่ เอ้ยแบบเราไม่เรียกว่าแบ่งฝั่งเนื้อเรียกว่าเป็นว่าแบบมันเราคุมไม่ได้พี่ก็เข้าใจเรื่องที่ว่า FC ของทางคนที่หวังดีกับแพรเนี่ยก็มาพิมพ์จนฝั่งพี่เนี่ยมันดูแบบ ยับแย่ไปหมดอะไรเงี้ยเราก็ต้องโทษตัวของ คนที่ฟังแล้วเราไม่เคลียร์จริงๆด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าตัวพี่ผิดอะไรก็ต้องยอมรับในความผิดครั้งนี้ด้วยแต่ว่าอย่างน้อยก็ดีที่แบบได้คุยแล้วก็ได้